งึงงงักงักมันเป็นงึงงึงงักงัก งึงงึงงักงักมันเป็นงึงงึงงักงักมันเป็นกระอึกกระอักมันเป็นจึกจึกจักจักมันเป็นอยากเดจักกักมันเป็นบ่คึกบ่คัก ตึงตึงตอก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 จังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอน ทรงลงเสียงเลงมันเป็นทรงลงเสียงเลง ทรงลงเสียงเลงมันเป็นทรงลงเสียงเลงมันเป็นบลงบเลงมันเป็นคือโซ่บเข่งมันเป็นบิดบินเซ็งเซ็งมันเป็นองลงเองเลง ตึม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  ตึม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  ตึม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 จังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอน ถอนอย่างเดียว กินเรามาขึ้นมันมาซึนมาแกมมันก็ออมกระแอมมันงึกงึกงักงักขันไทยมาถอนเราทรงวะทรงวะจังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอน ถอนแล้วจังสีสวง มันเป็นเสม มันเป็นอุอุอะอะ มันเป็นเสมมันเป็นอุอุอะอะขั้นถอนคือสีสวงวะมันเป็นวือวือวะวะจังสันเอาจังสีซะ ตึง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  ตึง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  ตึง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 เอาหน่อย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 จังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอน
งูเหล็กมาแล้ว เบื่อไหมกับปัญหาท่อน้ำทิ้งอุดตัน ปัญหาส้วมตันกดไม่ลง ไม่ว่าจะเป็นบ้านตึกแถวอพาร์ตเมนต์อาคารพาณิชย์ ร้านอาหารห้องน้ำห้องครัว งูเหล็กมาแล้ว งูเหล็กสามารถช่วยท่านแก้ปัญหาเหล่านี้ได้ ภายในระยะเวลาอันสั้น เรามีทีมงานมืออาชีพ บริการตลอด 24 ชั่วโมง ซ่อมไม่ได้ไม่คิดเงิน รับประกันผลงานหลังการซ่อม 30 วัน อย่าลืม สนใจติดต่องูเหล็ก